สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อพี่ฟิล์มน้องฟิวแม่นะครับก็ได้มาเที่ยวที่
แฟชั่นไอซ์แลนด์ค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่มีงานวัดนะครับวันนี้
ค่ะ
งานวัดอะไรอยู่ในห้าง <laughs> งานวัดใช่ไหม
งานวัดงานวัดเที่ยวงานวัด ใช่
ของกินเยอะมาก
แม่อะไรนะ
ของกินเยอะมาก
โอ้โหแม่เน้นอย่างเดียวเลยนะครับของกินเยอะมาก
แล้วก่อนมาแม่เห็นตำแหลอีกแล้วแม่ตาดีมาก
โอ้เราจะเดินเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
จากตรงนี้เลยละกัน
จากตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันใช่ไหมเฮ้ย
มีขนมจีน
แม่ขนมจีนอะไรสีม่วง
จีนมีหลายสี ไม่รู้
ขนมจีนผสมสี
โอ้ยอย่างเงี้ยมันรอดแล้ว
สีเลยนะ
ฮะ
มีหลายสีเลยนะ
มีหลายสี สีส้ม สีชมพู สีม่วง สีเขียว สีเหลือง
ขนมจีนหลายสี
เยอะมาก
สี่ห้าสีหกสีสีขาว
น่ากิน
เห็นแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีโต๊ะให้นั่งทานต้องซื้อกลับไปทานบ้านอย่างเดียวใช่ปะ
ก็ต้องรอขากลับ
ฮะ
ก็ต้องรอขากลับนานขนาดนั้นเลย
ครับโอ้โหหลนหลน
หลนปลาเอ้ย
อะไรหลน
หลนเต้าเจี้ยว
เช็ดนะ <laughs> โอ้โหดูเจ้านี้แม่ นี่อะไรชนันพรคืออะไรฟิล์มขนมไทย โอ้ย
ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
แม่อะไรนะ
แหนม
แหนม
เทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่สิบหกนะ
อันนี้หมูยอ
ตอนนี้หมูยอ
แท่งเบลเลอร์เลย
นี่
เทศกาลเที่ยวงานวัด โอ้ย
โอ้ฟิล์มยำแมงดามาเป็นตัว
ตัวเบลเริ่มเลย
ดิ้นดิ้นเลยดิ้นดิ้นดิ้น
ดิ้นเลย
ยื้อยื้อยื้อ
ดูดิเครื่องปรุงในการยำ
มาดูดู
โอ้โหฟิล์มนำเสนอหน่อยนี้ตรงนี้
นี่คือยำไข่แมงดานะคะฟิล์มอยากกินอยากกิน ต้องถามแม่
เปรี้ยวปาก
อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกกระตอยเขาบอกว่าอร่อย
น้องฟิล์มรู้สึกไงบ้างคะ หิวเมื่อกี้ตอนมาบอกไม่หิวไง
เอานี่ไงแม่เอามาแล้ว แม่รู้ละแม่ได้ของกลับบ้านเยอะมากแต่แม่ขอเดิน
ถามถามก่อนมีตังค์ไหม
นี่
โอ้โหปาดน้ำลายด้วย
ไม่มี
แม่ขอเดินดูให้ทั่วก่อนแล้วเดี๋ยวมาช็อปอีกทีนะ
แม่บอกว่าจะเดิน survey ให้ทั่วก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาช็อปนะครับโอ้โหดูตรงนี้ก่อนดิ
ขนมปังสังขยา
เค้กนมสดนะครับ ชิฟฟ่อนมะเนี่ย
โดนัท
โอ้น้องฟิวสนใจไหมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสนใจอาจัดให้น้องฟิวก่อนเลยแม่
มีคอนเฟกต์ด้วยอ่ะ
ข้างหน้ามีอะไรอีกนะแม่
ปูอัด
โอ้
แล้วก็มีถั่วอะไรญี่ปุ่น
ถั่วและญี่ปุ่น
จ่ายตังค์พี่ยัง อลังการหน่อยแม่
ใช่ ดูดูไว้เดี๋ยวก็มาออกเดี๋ยวมาซื้อ
งานเขามีถึงวันไหนเนี่ย
ไม่เลย
ไม่รู้รู้อย่างเดียวคือเรามาถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่น้ำพริก
นี่อะไรนะ
น้ำพริกน้ำพริกอ่อง
โอ้โห
หล่นเต้าเจี้ยวผักสดมาก
โอ้โห
อู้พริก
โอ้โห
พ่อสังเกตเห็นนะครับแม่ร้องแต่โอ้โหโอ้โหอย่างเดียวเลยนะครับ
อันนี้เหรอ
อ๋อนี่ดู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 
ขนมปัง
ร้านร้านอื่นนะเขาจะใส่แบบน้ำตาลนิดเดียวนะครับแต่ดูร้านนี้นะครับ
เขาทาเลยเหรอ
ทาเลยนะครับโอ้โห ไม่มีเหนียวอุ้ย จะบอกว่าไม่มีเหนียวเลยเล่นจุ่มทั้งอันเลยนะครับ
ไม่เหนียวเลย
นี่นะดูไว้นี่นี่นี่คือขนมไทยนะลูก ข้าวแตน แม่จำเนียนนะครับดู กรอบอร่อยแน่นอนเจ้านี้ โอ้ไม่มีหวงเลยอะดูเลยใส่แบบ
ขนาดสาลี่ยังใส่ถุงไม่ทันเลยนู่น
โอ้มาดูขนมสาลี่กันดีกว่าอันนี้ขนมแบบไทยๆนะครับ สามชิ้นหนึ่งร้อยบาทไม่แพงนะพ่อมองไม่แพงนะขนมสาลี่แม่จำเนียนนะครับ ว้าวแม่นุ่มหอมสโลสโลด้วยนะครับ หมูหยอง หมูหยองหมูหวานหมูชิ้น
นี่นี่แม่เห็นไอ้นั้นด้วยอะไรนะขนมใต้อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ลา
ลา เดินให้วนแล้วเดี๋ยวออกรอบนั้นนะ
โอ้กลิ่นกลิ่นนี่เดินแทบไม่ไหวอะหิว
อืมขนมจีนอีกแล้ว หอมมาก
โอ้ย
ละลาย
แกงเขียวหวานปลากรายแม่ ทำไมเขาไม่มีโต๊ะให้นั่งกิน ตรงนี้นั่งกินได้มันเป็นร้านกาแฟ เขาไม่มีใส่นี่ให้นะอ๋อนี่ไงเป็นใส่ถ้วย
มี
อันนี้ลอดช่อง
วัดเกตเหรอ
ใช่
วัดเจดวัดเจดพูดผิดครับแล้วช่องอะไรพี่ฟิล์ม
ฮะ
แล้วช่องอะไรเนี่ย
ฟิลชอบวัดเจด
วัดเจดนะครับเป็นลอดช่องที่ตอนนี้เป็นลอดช่องที่ดังมากนะครับลอดช่องวัดเจด นี่มีแบบใส่แก้วด้วยนะน้องฟิล อ๋อ อันนี้เขาเรียก
สาหร่ายอะ
ลูกม่วงเบาแช่อิ่ม ลูกม่วงเบา อันนี้อะไรครับน้องฟิว
สาลา
สาหร่ายเหรอคะ
สาหร่ายพวงองุ่น
ตรงนี้อะไรแม่ลา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หนมลา
แม่ตา
แม่ตาลาย
ตั้งแต่แม่อายุสามเก้าไปเมื่อวานนะครับแม่มองอ่าผ้าเช็ดหน้าเป็นลาไปแล้วครับ <laughs> ขนมลาไปแล้วไปหมดแล้วเลอะเทอะแล้วแม่ นี่อะไรอีกพี่ฟิล์มตรงนี้เฉาก๊วยน้ำสดอ่ะ
นี่มี
นี่อะไรเอ่ย ฮะ
เอาไปทำกิจการที่โรงเรียนเนี่ย
สาลี่แม่จำเนียนค่ะ
แม่เอารถอะไรไปบ้างเอาอย่างละรถเหรอ
รส รสข้าวโพดมะพร้าวแล้วก็เผือก
แล้วฟิล์มเอาเอามะพร้าวกับข้าวโพด
หนูเอาข้าวโพด
ปลาหมึกกระต้อยกระต้อยกระต้อย
แต่ขอพี่เขาชิม
ได้จ้ะ แม่
พี่ฟิล์มบอกว่าอยากได้จิ้งจก จะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปเล่น
ไม่ใช่แกล้งน้องฟิวนะน้องฟิวกลัวจิ้งจกนะ
น้องฟิวจิ้งจกไม่พอต้องตุ๊กแก
แครกเกอร์บลูเบอร์รี่ชีส
แฮกเกอร์
นอทอนหม้อ
อันนี้แค่สามอย่างนะเนี่ยเต็มมือเลย
สามอย่าง ไหน
ไปน้องฟิวจะกินสายไหม
น้องฟิวจะทำอะไรฮะ
อ๋ออันนี้เขาให้ทำเองเหรอพ่อ น้องฟิวทำสายไหมค่ะ
น้องฟิวทำเองเลยเหรอคะ
อ่าสองมือครับสองมือครับปั่นเร็วๆครับสองมือเลยครับ
จะไหวไหมเนี่ย
ไหวแหม
เป็นทรงไหม
อ่ะปั่นไวๆปั่นไวๆปั่นไวๆเอา นี่เหรอ เลมอน
เย้ชอบ
แอปเปิ้ล
อันนี้มันจานบิน
อันนี้จานบินเหรอ เฮ้ย
เห็นไหมจานบิน อุ้ยพ่อ
แปลว่าที่นี่หมดวันไหนคะ
แต่ครับ
แฟนเลยเหรอ
นี่ใครว่าจานบินนี่
ดอกกุหลาบเหรอ ดอกไม้
จานบินลายดอกไม้ เอาหมดอ่ะ
อ่าไป
เฮ้ยพ่อนั่นตัวอะไรอ่ะ
อร่อยไหมครับน้องฟิว
เลมอน
เลมอน
แม่เจออะไรอีกแล้วเนี่ย
บ๊ะจ่าง กินบ๊ะจ่างปะคะ กินบ๊ะจ่างปะ น้องฟิวกินบ๊ะจ่างไม่เป็น
เคี้ยวกลืน
เดี๋ยว มันมีทั้งหวานทั้งเค็มใช่ไหมคะ ค่ะไม่เค็มค่ะ ไม่เค็มอย่างเดียว อะไรคะ
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มฟิลแม่ก็ได้มาเที่ยวเทศกาลงานวัดนะคะ คนก็เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ของกินกับพี่เพียบเลย
นี่ค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย